อุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มไทยนับว่ามีบทบาทสำคัญต่อเศรษฐกิจของประเทศ เนื่องจากสร้างชื่อเสียงและรายได้จากการส่งออกจำนวนมหาศาล นางนันทวรรณ ศกุนตนาค อธิบดีกรมส่งเสริมการส่งออกเผยว่า ด้วยการพัฒนาด้านคุณภาพและการออกแบบที่มีมาอย่างต่อเนื่อง ผลิตภัณฑ์ของประเทศไทยนั้นได้รับการเพิ่มมูลค่าและยกระดับให้ตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าในทุกตลาด
แต่ว่าในภาพรวมๆที่ที่ส่งออกเนี่ย อุตสาหกรรมเสื้อผ้าสำเร็จรูปของไทยเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่พัฒนาขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะ พัฒนาทั้งในแง่รูปแบบและคุณภาพของสินค้าอยู่ตลอดเวลา แล้วก็สามารถจะสนองความต้องการของลูกค้าในต่างประเทศได้ดีมากค่ะ
ขณะเดียวกันนางนันทวรรณกล่าวว่าอุตสาหกรรมส่งออกเครื่องนุ่งห่มไทยสร้างรายได้ให้ประเทศมากกว่า แปดพัน ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราว สองแสนสี่หมื่น ล้านบาท ซึ่งเสื้อผ้าสำเร็จรูปเพียงอย่างเดียวมีมูลค่าถึงกว่า สองพัน ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราว หกหมื่น ล้านบาท โดยมีสหรัฐอเมริกาและยุโรปรวมทั้งประเทศกำลังพัฒนาในเอเชียเป็นตลาดส่งออกหลัก อย่างไรก็ตามเนื่องจากสหรัฐอเมริกาและยุโรปในขณะนี้ประสบปัญหาวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจ นายกสมาคมอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มไทย นายสุกิจคงปิยาจารย์ จึงมองว่าประเทศไทยควรหันมองตลาดใหม่อย่างตลาดในอาเซียน
Like uh, U S and Europe has been our big market. So when the economy uh, gone bad, then uh, uh,
นายสุกิจกล่าวว่าประเทศไทยได้รับผลกระทบหนักทีเดียว
uh, the direction of
เนื่องจากสหรัฐอเมริกาและยุโรปเป็นตลาดส่งออกใหญ่ของประเทศ
the industry is like more attention
เมื่อเศรษฐกิจไม่มั่นคงประชาชนก็จับจ่ายน้อยลง
the new market in Asia,
ดังนั้น
and
ทิศทางของอุตสาหกรรม นี้
how it's gonna be,
คือการให้ความสนใจตลาดส่งออกใหม่ในภูมิภาค
because uh, if we looking at the, the G D P growth of the world,
หรือ ในเอเชียให้มากขึ้น
right now the growth of the G D P
นายสุกิจอธิบายว่าหากเรามองดู การเติบโตของจี
is moving towards Asia.
ดี พีโลก จะพบว่าการ
So the market is here.
เติบโตดังกล่าว ย้ายมาอยู่ที่เอเชีย
So we have to uh,
ดังนั้นต ลาดส่งออก
concentrate and then uh, pay more attention to
จึงอยู่ที่นี่ ประเทศไทยจึงควรหันมา
Asia and ASEAN market.
เน้น และให้ความสนใจตลาดเอเชียและอาเซียนให้มากขึ้น แต่ถึงแม้จะมีตลาดส่งออกใหม่ก็ใช่ว่าเส้นทางจะโรยด้วยกลีบกุหลาบ ทั้งนี้เป็นเพราะนโยบายค่าแรงขั้นต่ำของรัฐบาลได้ส่งผลกระทบต่อผู้ผลิต นายสุกิจกล่าวว่าความเสี่ยงที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากตัวนโยบายเอง แต่เป็นเพราะพรรคการเมืองใช้นโยบายนี้เป็นเครื่องมือในการเรียกคะแนนเสียง นายกสมาคมอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มกล่าวว่าความจริงแล้วการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนั้นควรสอดคล้องกับปัจจัยพื้นฐานอย่างค่า จี ดี พี ภาวะเงินเฟ้อ และความสามารถในการจ่ายค่าแรงของผู้ผลิต นายสุกิจแสดงความกังวลว่าบรรดาพรรคการเมืองอาจใช้นโยบายนี้เป็นเครื่องมือหาเสียงอีกในอนาคต การส่งออกเครื่องนุ่งห่มเมื่อปีที่แล้วเติบโตเพียงร้อยละ สองจุดหนึ่งหก หนึ่งในเหตุผลหลักๆก็คือการขนส่งที่ล่าช้า เนื่องจากปัญหาน้ำท่วมนั่นเอง นายกสมาคมสุกิจ กล่าวว่าผู้ผลิตเครื่องนุ่งห่มรายใหญ่ที่สุดจำนวน สิบห้า ราย ได้ย้ายโรงงานไปยังประเทศอื่นในอาเซียนเรียบร้อยแล้ว นายสุกิจกล่าวเสริมว่าสมาคมได้หารือกับกรมส่งเสริมการส่งออกเกี่ยวกับแผนการย้ายโรงงานไปยังกลุ่มประเทศ ซี แอล เอ็ม วี ซึ่งประกอบด้วย กัมพูชา ลาว พม่า และเวียดนาม ปฐมพงษ์พุ่มพวงถ่ายภาพ สถาปัตย์แพทอง ทีมข่าว AEC Today รายงาน